การพบปะกันโดยตรงระหว่างผู้นำของจีนกับรัสเซียก่อนพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่กรุงปักกิ่งเมื่อต้นเดือนนี้ รวมทั้งการออกแถลงการร่วมความยาวกว่า ห้าพัน คำ ถูกมองว่าเป็นการประกาศความสัมพันธ์ใหม่ที่ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น ระหว่างประเทศมหาอำนาจจากสองทวีปนี้ โดยทั้งสองฝ่ายกล่าวว่าจะสนับสนุนซึ่งกันและกันอย่างแข็งขันในการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเรียกว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงในระดับภูมิภาค และเป็นภัยต่อเสถียรภาพทางยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ โดยไม่มีการเอ่ยชื่อสหรัฐแต่อย่างใด อันที่จริงแล้วการหารือที่กรุงปักกิ่งเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ นับเป็นการติดต่อครั้งที่ สามสิบแปด ทั้งโดยทางตรงด้วยตัวเองหรือทางโทรศัพท์ระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนและประธานาธิบดีปูตินของรัสเซีย ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ปักกิ่งพยายามชี้ให้เห็นว่าเป็นสัญญาณแสดงถึงความใกล้ชิดระหว่างสองประเทศที่เคยเป็นคู่แข่งเพื่อความเป็นผู้นำกันมาก่อนในช่วงสงครามเย็น และในส่วนของรัสเซียเอง มอสโกก็พยายามปรับนโยบายต่างประเทศของตนให้สอดคล้องกับแนวนโยบายต่างประเทศของจีนในขณะที่กำลังมองประเทศจีนในฐานะตลาดเพื่อการส่งออกสินค้าด้านพลังงานและยุทโธปกรณ์ด้านการทหารด้วย นักวิเคราะห์มองนะครับว่ามีเหตุผลหลายอย่างที่ช่วยสนับสนุนความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างจีนกับรัสเซีย โดยหนึ่งนั้นคือการมีสหรัฐเป็นคู่กรณีอยู่ อย่างไรก็ตามก็ยังมีบางปัจจัยซึ่งทำให้ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่แนบแน่นเท่าที่ควร ประการแรกสุดจีนไม่ได้ตำหนิรัสเซียในเรื่องท่าทีที่มีต่อยูเครน ทั้งยังได้กล่าวโจมตีสหรัฐว่าปลุกปั่นให้เกิดความเป็นปรปักษ์ขึ้น อย่างไรก็ตามในการตอบคำถามของนายวูฟแกง อิชชิงเกอร์ ประธานการประชุม Munich Security Conference ในช่วงสุดสัปดาห์ที่เพิ่งผ่านมานี้ นายหวังยี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้กล่าวว่า ความมีอธิปไตย ความเป็นอิสระและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศใดๆ ควรได้รับการเคารพและปกป้อง เพราะว่าเรื่องดังกล่าวนับเป็นหลักการพื้นฐานของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ทั้งอย่างเสริมด้วยว่ายูเครนก็ไม่ได้เป็นข้อยกเว้นสำหรับเรื่องนี้เช่นกัน
为什么大家不能坐在一起进行充分的、深入的讨论？
รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนยังกล่าวด้วยว่าประเทศมหาอำนาจทั้งหลายควรช่วยปกป้องสันติภาพของโลก และไม่ควรมีประเทศใดสมควรจะสร้างความผิดพลาดซ้ำสองด้วยการสร้างกลุ่มพันธมิตรเพื่อแข่งขันกัน คำกล่าวจากรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนในเรื่องนี้ดูจะสอดคล้องกับความพยายามของปักกิ่ง ซึ่งคัดค้านการก่อตั้งกลุ่มพันธมิตรใดๆที่เป็นการคุกคามต่อจีน อย่างเช่นองค์การนาโต้หรือกลุ่มประเทศ The Quad ที่มีสหรัฐ ญี่ปุ่น อินเดียและออสเตรเลียร่วมเป็นสมาชิกอยู่เป็นต้น รายงานการวิเคราะห์ของ เอ พี ยังชี้ด้วยนะครับว่าจีนคัดค้านการกระทำใดๆที่อาจสร้างผลเสียต่อการกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์เรื่องดินแดนของจีน นับตั้งแต่พื้นที่ในทะเลจีนใต้ เกาะไต้หวันไปจนถึงพื้นที่ตามแนวพรมแดนซึ่งติดกับอินเดีย และ ขณะนี้ก็เชื่อกันว่า
Biden raised eyebrows the day before during a White House press conference
ปักกิ่งกำลัง จับตามอง ท่าทีการตอบโต้ของสหรัฐเกี่ยว กับยูเครน
when he said a minor incursion
ในฐานะสัญญาณบ่งชี้ว่า
by Russia into Ukraine
วอชิงตันจะทำ อย่างไรหาก
could trigger a debate among NATO allies on how to
ปักกิ่งตัดสินใจใช้ กำลังกับไต้หวันเช่นกัน
一系列重大问题深入充分
อย่างไรก็ตามอาจารย์ชิยินฮองผู้สอนวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและผู้อำนวยการศูนย์อเมริกันศึกษา
坚持我们相约八年后北京再聚。这次你来实现了我们的东方之约，
ที่มหาวิทยาลัย เรนมินยูนิเวอร์ซิตี้ในกรุงปักกิ่งเชื่อว่า
相信我们今天的新春之会一定会为中俄关系注入更多生机活力。
จีนยังไม่พร้อมสนับสนุนกลยุทธ์ด้านนโยบายต่างประเทศของรัสเซียอย่างเต็มที่
新冠肺炎疫情没有阻隔我同习近平主席
และว่ารัฐบาลจีนจะยังพยายาม
方式，
รักษาผลประโยชน์ของตนเป็นลำดับแรกก่อน
保持各领域合作成果，切实造福两国人民。
ก่อนที่จะช่วยปกป้องผลประโยชน์ของรัสเซีย นอกจากนั้นรายงานการวิเคราะห์เรื่องบททดสอบความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียจากกรณีของยูเครนนี้ยังเชื่อด้วยว่า ท่าทีของจีนกับรัสเซียในเวทีระหว่างประเทศขณะนี้แตกต่างกัน เพราะว่าจีนมีความมั่นใจจากพลังทางเศรษฐกิจและการเมืองของตน ในขณะที่รัสเซียนั้นกำลังถูกโดดเดี่ยวมากขึ้น และต้องหันไปใช้กลเม็ดในสมัยโลกยุคสงครามเย็น ด้วยวิธีข่มขู่กรรโชกและการระรานประเทศเพื่อนบ้านครับ ผมจำเริญตันสมบุญ วี โอ เอ วอชิงตัน